เปิดโพสต์เด็ดนนกุลอ้อนว่าที่แฟนสาวหึงหวงกันออกสื่อ หึงหวงกันออกสื่อ เปิดโพสต์เด็ดนนกุลอ้อนว่าที่แฟนสาว หลังถ่ายรูปกับชายคนอื่น งานนี้ไม่รู้ออกอาการหึงหรือหวงกันแน่เนาะ เพราะหลังจากที่แอฟทักษอรลงรูปคู่กับพระเอกหนุ่มซุปตาร์ อีดงอุกปุ๊บ พระเอกหนุ่มหน้าใสนนกุลก็รีบเข้ามาคอมเมนต์ปั๊บ โดยในภาพนี้จะเห็นว่าอีดงอุกสวมเสื้อเชิ้ตสีดำ และก่อนหน้านี้นนกุลก็เพิ่งจะโพสต์รูปของตนเองสวมเสื้อสีดำเช่นกัน หลังจากที่โพสต์ของแอฟเผยแพร่ออกไปนั้น นนกุลก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่า ผมใส่เสื้อแล้วสีดำด้วยนะ โอ้ยงานนี้ทำเอาแฟนคลับต่างแซวกันทั่วหน้าแถมบอกด้วยว่านนกุลขี้อ้อนสุดๆไปเลย